มาเบิ่งเรา ดูดูหลวงตาจรัญ ลาดมะฮง สิริวัฒโธนะว่าฉายาเรา เอาเด้อพี่น้องเอ้ย มาทำความสะอาด สี่สามโมงสี่โมงแลงเออทำความสะอาดวัดพะนะ ปัดกวาดลานวิหารลานเจดีย์กิจวัตรของคณะสงฆ์วัดหนองคองครับ เออ เราก็ปัดกวาด ผมก็ปัดกวาดทั้งพระหนาพระเยละ มาชมบรรยากาศ รอๆสิค่ำแล้วครับ ก่อนที่ทำวัด ก็สิกำลังสิพักผ่อนแล้วครับบัดนี้พักผ่อนสรงน้ำสรงน้ำเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิพากัน ลงวัดทำวัดเย็นร่วมกันในศาลา วัดอัมพวันวัด ลาลามวานาลามหุ่มวาลาลามบุ วัดหนองคองเฮานี่ล่ะ โอ้ย เราบอกมารีวิวการ อืมตัวเรางามงามหลวงพ่อแต่ร้านปลูกไว้ สามสองเดือนก่อน มาชมทางพี่นะครับบัด โอ้ต้นไม้ของทิดโนดปลูกไว้คักแต่ว่า เราเห็นก็สิดีใจเนาะ ต้นไม้ของทิดแม่นทิดปัก ทิดไอ้ แฟนตา เฮ้ยทิดอันอิหยังก่อ ทิดตาบ่ นี่ก็แม่นทิดเอสปลูกบ่ หลายคนอยู่ครับนี่ครับต้นไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ถ้าเพิ่นมาบวช ปีกายโอ้ยปีหลายปีที่ผ่านมาล่ะครับนี่เป็นศาลหลวงปู่ประเสริฐเด้อครับ หลวงปู่ ผู้เพิ่นเป็น หัวหลักหัวเข่าอยู่ในวัดบ้า บ้านเฮานะครับนี่ก็หลวงปู่เจ้าอาวาสคนเก่า ผู้อยู่เป็นหลักเป็นเขาหลวงปู่คำไขพุทธสโรครับนี่ครับ รูปปั้นเพิ่นหน้าตาก็ยังเพิ่นนะครับ มาเมืองรีวิวกันปลูกต้นไม้ของหลวงตาโอ้งามครับ ปลูกไว้พากันปลูกไว้ตั้งแต่เดือนมกราเลยครับนี่ต้น ได้มาเมืองผลงานปลูกไว้แล้วก็ดูแล โอ้งามครับครับ แปลงผักเราเฮ็ดพากันเฮ็ดไว้วัน สองแปลง มา รีวิวให้ญาติโยมพี่น้องสาธุชน ผู้รักโรมณียสถาน จัดสวนจัด บรรยากาศ ให้กับวัดกับว่า ปุ่นดอกไม้เพิ่นโอ้งามมากเลย ดอกกุหลาบ ฝากให้เพิ่นได้ดีอือ ให้ญาติโยมมึงเอาครับ ความสวยความงามของเพิ่นดูแล ดูแลต้นไม้โอ้ยมางามแต่หลวงตา บุญได้หลาย เพราะเราบ่มีความโกรธกับไผละแหมเราใจดีใจงามเราปลูกต้นไม้ให้ญาติโยม ให้ญาติโยมมาเด็ดกินเพิ่นปลูกผัก อืม ปลูกผักปลูกมี โอ้หลายหม่องครับ เราบอกให้รีวิวหลายมื้อแล้วบ่ทันมีอารมณ์ มื้อนี้มีอารมณ์อืม อารมณ์ร่วมกับเราเนี่ยอืม ได้ถ่ายให้เราได้ชื่นใจ ผลงานเราปลูกไว้โอ้หุ่นเทิงบักพริกแกมนำก็มีครับพุ่น เป็นหน่วยหลายหน่วยแล้วโอ้ดกครับ เป็นดอกเป็นหน่วยหลายเลย พุ่นมึงเอาครับพุ่น ผู้ใดต้องการ เมล็ดพันธุ์บักถั่วก็มารับเอานำเพิ่นได้เด้อครับเพิ่นมีใน ผักในหญ้าในเอิ้นในผักในหมากถั่วอืม พร้อมที่จะ ส่งให้ฟรีครับผู้ใดญาติโยมคนใดที่จะต้องการเรา เราก็สิส่งให้ส่งที่อยู่มา ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับอืมใต้คอมเมนต์หรือว่า ทัก มาทางเฟซเราก็ได้ครับทรงจรัญลาดมะฮงครับชื่อเฟซเรา อืม นี่แหละครับผลงาน เราก็อยู่วัดอยู่ว่า พากันพระคุณเจ้าอยู่นี่พากันอยู่กัน ห้าหกรูปแล้วครับ มีพระอาจารย์อุลิธรรมโชโตเป็นเจ้าอาวาส ดูแลปกครอง คณะสงฆ์วัดหนองคอง รองลงมาก็แม่นหลวงตาพูน ลงมาอีกก็แม่น หลวงตาจรัญ สิริวัฒโธแล้วก็หลวงตาจ้อยแล้วก็มาหลวงตามิตร อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ ไปหาปฏิบัติธรรมทาง วัดป่าแล้วครับมื้อเพิ่นไปมื้อเช้านี่นะครับอาจารย์ วีรพงษ์ อาจารย์วีรพงษ์อาจารย์ติงเฮานี่นะครับ อาจารย์ติงมาจาก เป็นญาติธรรมกันนี่ครับเป็นสาธมิกกัน เคยไปจำพรรษานำเราอยู่ครับอาจารย์ติงก็ได้ ก็เลยกลับขึ้นไปหม่องเคยจำพรรษาก็เลยไปหายามพี่ยามน้องทางปุ่นทางหนองสองห้องครับ อ่าก็บ่เป็นหยังผมก็บ่ได้ไปนำเพิ่นผมผมได้แบบพักผ่อนอยู่กับบ้านเนาะ บิณฑบาตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ซะก่อนเทิง เอออยากให้เพิ่นใส่บาตรแหน่อยากเพิ่นมาจังหันดึงเพิ่นเข้าวัดเข้าวาเลยครับ พอได้เพิ่นมีเกราะป้องกันหรือว่ามี หรือว่ายามเพิ่นตกทุกข์ได้ยากหรือว่าขัดสนเข็ญใจหยังจักหน่อยมันก็ได้ เห็น ลูกพระลูกหม่อมมา เห็นหน้าก็ถือว่าสดชื่นใจแล้วครับมึงแต่ดอกไม้ก็โอเคแล้วครับนี่ สดไม้ต้นไม้เราปลูกไว้โอ้สดชื่นดีครับ เห็นแล้วเป็นโรมณียสถานจัด วัดว่าสวยงามมากครับเข้ากับบรรยากาศครับสิ่งปลูกสร้าง ก็มีพระพุทธปฏิมากรนะครับพระพุทธมงคลธรรมโชติรังสี เป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองอ่ะ สร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพร้อมกับหลวงปู่คำไขเลยไป จุดจุด มื้อจุดเพิ่นก็หล่อครึ่งหนึ่งอีกมื้อหนึ่งมาก็เป็นปีหกห้า ก็เลย รออีกมื้อ ส่ำมื้อเดียวล่ะครับรอมื้อเดียวเสร็จเลย อืม นี่แหละครับเป็นสิ่งปลูกสร้างนี่ก็คือศาลา ศาลาหลังใหม่เลยครับแต่ว่าปกติหลังหลังเก่าสิอยู่มุมมุมนี้ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นทางนี้ ถัดกันไปก็เป็นกุฏิครับนี่กุฏิกุฏิสงฆ์หลังใหญ่แล้วก็ฝากกันไปอยู่ทางตะวันออกเป็นกุฏิของพระอาจารย์เจ้าอาวาสแล้วก็ถัดมาทางนี้ก็เป็นหอระฆัง ฝากกันไปทางทิศใต้ก็เป็นมาเมรุ เป็นศาลาพักศพนะครับนี่แหละครับสิ่งปลูกสร้างอ้อม มีก็บ่หลายครับพื้นที่บ้านหนองคอง เออ เดี๋ยวไปถามความ อ่า เป็นจั่งใดครับ อั่น อาการหรือว่าความคิดเห็นของเลา เลาปลูกแล้วเลาสิมีความคิดเห็นจั่งใด ก็สิ สิไปถามเลาสดสดเลยครับหรือว่าเลาสิมีอารมณ์ร่วมบ่เด้อครับ เออคันเลามีอารมณ์ร่วมก็สิได้ ก็สิได้ไปถามเลาเด้อครับ หลวงพ่อ ปลูกแล้วเป็นจั่งใดปลูกต้นไม้แล้ว ถามแหน่ มีอาการเป็นจั่งใดปลูกแล้วปลูกต้นไม้ปลูก
มีอาการหัวใจสดชื่น
ปลูก เออสดชื่นแล้วเป็นจั่งใดอีก
สดชื่นมีความอิ่มอกอิ่มใจ
เออคันท่านท่านญาติโยมได้มาเข้ามาชมนี่สิแนะนำเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
ว่ามาต้นไม้ โอ้
เออ
คันอยากกินบักถั่วก็เก็บเอา
เออเพิ่นบ่แพงเด้อครับเนี่ย
คันอยากกินผักก็เก็บเอา
แม่นอยู่ครับคันอยากได้แนวผักจั่งซี้เด้อครับสิติดต่อทางใดครับ
มาเอา ทางเฟซทาง LINE ก็ได้
เออทางเฟซเลาก็มีเด้อครับทางเฟซเลาก็มีทรงจรัญ หลาดมะโฮงครับอ๋อก็ขอจบการอ่านำเสนอเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามของ เพจสุวรรณ ชินบุตรได้นะครับก็ขอจบการอืม เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับเจริญพร